ภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัตรเย็น และสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาพระประธาน และพิธีถวายโคมประทีปเป็นพุทธบูชา พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้นำสาธุชนถวายมาลาสักการะ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ทั้งยังได้ร่วมกันบูชาข้าวพระ ในโอกาสนี้พระครูโสตถิธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ท่านประธานสงฆ์ได้แสดงธรรมเรื่องภพชาติและวัฏสงสาร โดยย้อนไปในอดีตกาลสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมนุษย์มีอายุขัยถึง 20,000 ปี แต่ด้วยความไม่รู้แจ้งในอดีตชาติทำให้บางส่วนทำกรรมไม่ดีจนเกิดผลตามมา นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้กล่าวว่า ยุคปัจจุบันของเราที่มีอายุขัยเพียง 100 ปีนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติธรรม เพราะเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากเมื่อเทียบกับยุคอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรืออนาคต อย่างสมัยพระศรีอริยเมตไตร พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้เน้นย้ำให้ทุกท่านปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การเดินทางกลับสู่ดุสิตบุรี และบรรลุเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพานได้ ส่วนในช่วงท้ายสาธุชนได้ถวายปัจจัยทำบุญ 3 บุญ คือ บุญสร้างอาคาร 82 ปี หลวงพ่อธรรมชโย บุญกฐินธรรมชัย บุญกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด และทำบุญประจำเดือนต่างๆ ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ